สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้านBom Racing Box นะครับ วันนี้มาส่งงานติดตั้งกล่องคันเร่ง Dinobox รุ่นปุ่มกด เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเพื่อนใน Toyota ฟอร์จูนเนอร์ เครื่อง สองพันเจ็ด เบนซินนะครับ ตัวนี้ติดแก๊สด้วย ติดแก๊สเบนซิน ดีเซลได้หมดเลยครับเพื่อน ขอบคุณนะครับ เหยียบยังไงมาอย่างนั้น เหยียบเยอะก็มาเยอะ เหยียบนิดเดียวก็ smooth นุ่มนวล พี่ลองเบิ้ลคันเร่งดู เบาไหม
เบามาก
เบากว่าเดิมเลยใช่ไหม
อ่า
นี่แค่ เอ ไอ พี่ A จำไว้เลย นุ่มนวลนะครับ อยากซิ่งกดไปหนึ่งทีครับ F อันนี้คือโหมดซิ่ง เป็นโหมดตั้งเอง ตอนนี้เป็นรถเดิมอยู่เบอร์ศูนย์ พี่กด step เพิ่มครับ ระดับ เอาสักเบอร์สี่ก่อนพี่
เหยียบคนละ โอ้
อ่ะ พี่ลองเบิ้ลดู เห็นไหม แตะนิดเดียวเอง ยิ่งเพิ่มยิ่งมาไว แตะเลยพี่ อ่ะ เดี๋ยวพี่แตะ เดี๋ยวผมเอาเอาตั้งแต่เบอร์เบอร์หนึ่งดีกว่า พี่เลี้ยงคันเร่งค้างไว้นิดนึง นิดเดียว ขึ้นมา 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 แตะ แตะมา ดันมา ค้างไว้พี่ ค้างไว้ เห็นไหม ยิ่งเบอร์เยอะ ปุ๊บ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  มาตามนิ้วเลย เพราะฉะนั้นพี่ครับ โหมดนี้ผมตอบไม่ได้ว่าจะตั้งไว้ที่ตัวเลขเท่าไหร่ เพราะว่าสไตล์การขับขี่เราไม่เหมือนกัน ถูกไหม ผมแนะนำครับ เบอร์สี่ พี่ลองขับดู ยังอยากอยากได้ไวกว่านี้อีก ยังไม่สะใจ เพิ่มไปพี่ เบอร์ห้า ลองขับดู ยังไม่สะใจ เบอร์หก ลองขับดู อยู่ที่พี่เลือกเลยว่าพี่ชอบประมาณไหน
อ่าตัวนี้เป็นเอาเบอร์สี่พอถ้าเกิดนั้นเอาเราถ้าเราเซต
เริ่ม เริ่มพี่ เริ่ม เริ่ม
เริ่มมันจะศูนย์ใช่ไหม
อ่า ใช้ตัวนี้นะพี่กดวนไปเลย เริ่มศูนย์นี่คือรถเดิมพี่ เนี่ย รถเดิม แล้วก็วนมาเริ่มใหม่ เนี่ย ตั้งไว้เบอร์สี่
อ่าโอเคตอนนี้
พอพี่ขับปั๊บ พี่กดตัวนี้เวลาจะเพิ่มนะ กดเพิ่มไปได้เลย ตัวนี้เอาไว้เปลี่ยนโหมด ตัวนี้เอาไว้เพิ่มระดับนะครับ
อืม
ตอนนี้โหมด fast ผมตั้งไว้ที่เบอร์สี่พอนะครับ แต่ถ้าพี่จะเพิ่มพี่ก็แค่กดตัวนี้นะครับ อ่ะ โหมดต่อไป กดเมนูหนึ่งทีครับ อันนี้ปิดควันดำ รถเราเบนซินไม่ต้องใช้พี่นะครับ ไปครับ เดินหอบ
ไม่เอา
ไม่เอาไปครับ U เป็นโหมดล็อกรอบ ล็อกรอบในที่นี้ สมมุติพี่วอร์มเครื่องตอนเช้าก็ได้ อยากให้เครื่องเร่ง โดยที่เราไม่ต้องมาคอยเหยียบคันเร่ง อ่ะ พี่ดันคันเร่งขึ้นมานิดนึง ค้างไว้นิดเดียว ขึ้นมา ขึ้นมา ค้างไว้ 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 เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ ดันมา ดันมา มันไวไป อ่ะ เดี๋ยวผมปิดแป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวผมปิดโหมดคันเร่งไวก่อน ตั้งไว้เบอร์ศูนย์นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู อ่ะ โหมด H เดินออก โหมด U อ่ะ พี่ดันคันเร่งขึ้นมา ค้างไว้ สมมติค้างไว้นะ กด step หนึ่งที ปึ๊ก ยกขาออกพี่ อารมณ์แบบให้เครื่องเร่งเอง ล็อกรอบพี่ เห็นไหม วอร์มเครื่องตอนเช้าอะไรแบบนี้ เราไม่ค่อยได้ใช้หรอก เขาทำให้ลดเครื่องเสียงโหมดนี้ เวลาพี่ยกเลิกแตะคันเร่งไปเบาๆทีนึงครับ ปึ๊ด ปึ๊ด เนี่ย ยกเลิกแล้ว
อืมกลับมาออโต้เหมือนเดิม
โหมด U ใช่นะครับ โหมด U U คือโหมดล็อกรอบนะพี่ อ่ะ เมนูอีกหนึ่งทีครับ L กันขโมย
อืม
สมมติพี่ไปจอดรถฟิวเจอร์แล้วกัน จอดรถเข้าซองปั๊บอย่าเพิ่งดับเครื่อง กดเมนูมาหาตัว L พอ L ปั๊บกด step double ปึ๊กปึ๊กเหยียบมิดเลยพี่ ล็อกคันเร่งทำให้คันเร่งขับไม่ได้
อืม อืม
พอพี่จอดเสร็จกดเมนูมาหา L แล้วกด double ปึ๊กปึ๊กดับเครื่องล็อกรถเลย รถโดนงัดสตาร์ทได้แต่ขับไม่ได้
อืมเขาเล่น
L อีกทีหนึ่งโอเค L คือการขโมยนะครับ โหมดต่อไป E ประหยัดน้ำมัน นี่
อืม
มา E ปั๊บพี่ดูคันเร่ง คันเร่งจะหน่วงหน่วงลองเบิ้ลหน่วงหน่วงไหม
อืม
อยากประหยัดต้องหน่วงพี่ นี่แหละ ประหยัดเลยแต่หน่วง มันจะหน่วงกว่ารถเดิมหน่อยนะครับ
อืม
อารมณ์เหมือนปุ่ม Eco จากโรงงานแหละ พอกดปั๊บหน่วงปุ๊บ อารมณ์เดียวกันนะครับ เมนูหนึ่งที่ O กันลื่น โหมดกันลื่น มันจะไป drop คันเร่งเหมือนกันพี่ทำให้คันเร่งหน่วง เหยียบหน่วงหน่วง เวลาฝนตกถนนลื่นใช่ไหมพี่ ถ้ารถเราคันเร่งไวใช่ไหม เราเผลอกดแรงๆ ล้อฟรีรถมีสิทธิ์เสียหลักได้
อืม
แต่พอเราเปิดโหมดนี้เราเผลอกดแรง ไม่ต้องกลัวล้อฟรีเลยพี่ มันแทบจะไม่ไป มันไป drop รอบนะครับนะแต่เราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว
อืม
ฝนตกเราก็ขับช้าๆนะพี่นะ
อืม
เมนูหนึ่งที่วนกลับมาเริ่มที่ A
อืม
ถ้าพี่จะขับโหมดออโต้ คันเร่งไวแบบออโต้ให้มาตัวนี้ แต่ถ้าพี่อยากซิ่ง อยากได้คันเร่งที่มันไวกว่านี้ ก็กดไปอีกทีนึงปุ๊บ
F
F อันนี้เดี๋ยวผมตั้งเลขสี่ไว้นะ
อ่าโอเค
พอ F เสร็จมันจะเด้งไปเลขสี่เลย พี่ก็ขับเลยนะครับ
อืม
อันเนี้ยเดี๋ยวพี่ต้องไปลองดู
ต่อไปก็จะเป็น
อ่า เดินหอบไปครับ ล็อกรอบ
ล็อกรอบ
กันขโมยประหยัดน้ำมัน
กันขโมย ประหยัดน้ำมัน
กันลื่น
กันลื่น
แล้วก็วนกลับมาเริ่มที่ออโต้ มีสองโหมดคันเร่งไว ออโต้กับซิ่ง
คือการลื่นเนี่ยเราปรับไปแค่ตัวอักษรนั้นเราก็เหยียบปกติของเราอืม
ถูกต้องเลยครับ ไม่ต้อง
ประหยัดน้ำมันก็ปรับไปที่ตัว E
ตัว E แล้วก็เหยียบเลยครับ
อ๋อ
มีโหมดอันนี้ตัว A ก็เหยียบเลย มา A ปั๊บเหยียบเลยไม่ต้องตั้ง ที่ตั้งก็คือหลังนี้โหมดซิ่ง
คือ F
ใช่ F ถูกต้องครับ แล้วก็เลือก
F กับล็อก F กับล็อกที่จะต้องกดสองทีอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
อ่าล็อกกันขโมย
อ่าขโมย
อ่า ใช่ครับ
นอกนั้นจะปล่อยตาม step
ถูกต้องครับพี่